ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าหนังเรื่องป่าผีดุเรื่องนี้ สร้างมาจากเรื่องจริง และเรื่องจริงเป็นแบบนี้ครับ ป่าผีดุหรือป่าฆ่าตัวตาย มีชื่อจริงว่าป่าอาโอกิกาฮาระ ป่านี้อยู่ที่บริเวณเชิงเขาฟูจิ ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ โดยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ได้พบผู้เสียชีวิตในป่าแห่งนี้มากถึง ห้าร้อย ราย เฉลี่ยแล้วมีผู้มาฆ่าตัวตายในป่าแห่งนี้ประมาณ สามสิบ รายต่อปี และคนที่เคยเข้าไปเดินที่นี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บรรยากาศในป่านั้นมันช่างชวนหลอนและหดหู่ซะเหลือเกิน จนอาจทำให้คนที่คิดสั้นอยู่แล้วยิ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และเคยมีเรื่องเล่าว่าหินทั่วทั้งแถบป่าแห่งนี้เป็นหินภูเขาไฟทำให้ในบางครั้งสิ่งต่างๆที่เข้ามาอาจจะถูกรบกวนจากสนามแม่เหล็กได้บ้าง เช่น คน สัตว์ หรือสิ่งของ อย่างสิ่งของที่เกิดขึ้นบ่อยก็คือ เข็มทิศไม่ทำงาน หรือเกิดภาพแปลกๆขึ้นในกล้องวิดีโอที่นำมาถ่าย แต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้น และคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็ก ก็คือมีรายงานถึงการพบเห็นสิ่งผิดปกติของคนที่เข้ามา เช่น มีการเห็นภาพหลอน บ้างก็รู้สึกอึดอัด ไม่สบาย บางคนออกมาจากป่าแล้ว ล้มป่วยไปเลยก็มี ซึ่งในสมัยก่อนที่ยังไม่มีใครมาคอยอธิบายเรื่องราวแปลกๆด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ได้นั้น เคยมีคนล่ำลือกันว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจากฝีมือของวิญญาณยูเลที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ เนื่องจากสมัยก่อนช่วงยุคข้าวยากหมากแพง หรือช่วงขาดแคลนอาหาร มีการกระทำที่เรียกว่าอุบาสุเตะ คือการนำผู้สูงอายุไปทิ้งไว้ในป่า โดยได้เกิดขึ้นเป็นพักๆ เนื่องจากในป่านี้มีปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลกๆมากมาย ทำให้การหลงทางกลับบ้านไม่ได้ หรือการขาดอาหารจนตาย เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ แต่บ้างก็ว่ามีผู้สูงอายุบางคน ก็เต็มใจที่จะถูกพาเข้ามาในป่าเอง เพราะเขาไม่ต้องการจะเป็นภาระให้กับคนในครอบครัวครับ